ไอ้คนไหนหรอ
มีหลายคนเกิน
หนูออกมาก่อนนะ
ไม่ใช่ มีแค่เนี้ย
ไปเร็ว ยังไม่ว่าเลย
เอาออกไงอะมิ้ง เอาถึงนี้เหรอ
มาวะ
พอไปไม่ถูกแล้ว
เอ้ยไปไหนมี
ไปแล้วหนีแล้ว บ๊ายบาย
ไอ้มิ้งไปทางไหนวะมิ้ง เอา
ฮะ
เออมันวงกตจริง
ไอ้มิ้งทำไมไปถูกอ่ะ
ทางนี้เปล่า ทางนี้
โอ้ยกระจก
เอ้ยสนุกดีแฮะ
เล็บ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 
ทางไหนอะ เอาผิด
ก็
ทิปทิป
พอก็อยากจะถ่ายคลิปนะ
แต่งงตัวเองอ่ะ
แต่แม่ดิ ยืนขวางมีแตะตูด
เอาแต่ตีได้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 
เฮ้ยอันนี้จะเร็วเอา ไหนวะ
ไปไม่ถูก
ได้
เอา
ได้ เอาเฮ้ยแม็กเป็นโดน
มิ้ง
เอากระจกอะแม็กอยากขอกระจกเดี๋ยวแตก
มัน
มิ้งไม่ได้ไอ้แม็กไม่ได้เคาะแม็กเดินชน
เอาเดินวนแล้วนะ
ก็ออกแล้วก็ไม่ ต้องหันหน้าไปทางนี้
มีไดโนเสาร์ว่ะ
ทางออกยัง อันนี้ก็คงกว้าง
มันควักไฟมันเปิด
แล้วเสานอนสบายเลยนะ
ไปพี่ไป บ๊ายบาย
อ้าวถึงทางออกแล้วว่าออกทางเก่าไม่ได้หรอ
โอ้ งงมากอ่ะ
แล้วก็ก่อนนะพี่เฮ้ย มาเร็วตรงนี้เจอข้างนอก
อือหือ แม็กมิง
โอ้
อ้าวนึกว่าแม็กไปทางนู้น
มานี่
ทางนี้
ออกทางนี้เหรอ
ทางนี้ออกทางนี้
ไหนเล่าเอ้า
เฮ้ยทางนี้
ถึงทางออกแล้วว่า
เฮ้ย
เย่ โอ้เมาหัวมากเลยจ้ะถ้าไม่ออกแล้วก็
ตาย
ไม่ได้ถ่ายคลิปข้างในเลย มีแต่ตูดเมียเลยไม่กล้าถ่าย เดินตามเลย
แม็กน้ำเดี๋ยวเจอ โน้ตเสาตัวเอามาดิ
อ้าวกวางถึงแม่กวางแล้วเนี่ย เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน เอาอย่าไปนั่งบนนั้นเดี๋ยวหัก อะไรนะมานั่งด้วยกัน
มิง